ตีสี่ มาทำไมตีสี่อ่ะ
แล้วหนูมาทำไมคะตีสี่ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวช่วยค่ะตัวช่วยตัวช่วย
เรื่องนี้คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า Talk of the Town เลยนะครับลีลาไฟล้างไฟ กี่เรื่องแล้วคะคุณแต้ว
แก้มแหม่มค่าบดินทร์ไฟล้างไฟอีกสองเรื่องค่ะ
อีกสองเรื่อง
อ๋อลิขิตรักอ๋อโอเคค่ะ
เรื่องสุดท้าย
อ่ะเรื่องล่าสุดก็ได้
ที่กำลัง
ทำไมเหงื่อแตกล่ะคะไม่ได้ทำอะไรเลย
เรื่องที่เพิ่งถ่ายเพิ่งถ่าย
เอาละครับเอา
ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว
รักนี้เจ๊จัดให้
รักนี้เจ๊ขอด้วยค่ะ รักนี้เจ๊
รักนี้
โอเค
มือไม้อ่อนเลยนะครับ
ด่านเรามีสองคำถามคำถามแรกนะคะคือ พี่แมทฝาก Made in Norway ที่เขาข้างใน
ไม่ซ้ายก็ขวาค่ะ
ข้าง
ไม่ให้ไม่
นานเลย
ขวา
ผิดค่ะ อีกคนละซองค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคำถามนี้ยากค่ะ คำถามคล้ายกันพี่แมทมีฝ่าย อยู่ที่คอข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างซ้าย
ตอบถูกเปิดเลยนะครับ
<laughs>
ว่ายังไงครับ